สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ไปส่งงานครับกับทีมงาน ขนย้ายพี่น้อง ตอนนี้อยู่เส้นราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้วครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยงพอดีมั้งเนี่ย ทีมงานมาครับ ใช่ไหมแอร์ครับ ลูกกำพร้าครับ หมูอ้วน 100 โล ทนๆ ครับ แล้วก็ไมตี้ครับ 2 วัน มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินข้าวนำกัน บรรยากาศเป็นจั่งใด วันนี้อากาศครึ้มๆ ครับ อากาศ ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน สงสัยฝุ่น 2.5 ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแวะกินข้าวริมทางครับ ไปครับ ว่ามีหยังกินครับ มาแล้วครับ อาหารครับ หิวหิวหิว ข้าวขาหมูครับพี่น้อง ข้าวขาหมู ข้าวสวยร้อนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวขาหมูพิเศษครับ เป็นสไตล์คล้ายๆ บุฟเฟ่ต์ครับพี่น้อง ขาหมูก็มีเนื้อครับ มีเนื้อติดมัน มีไข่ มีไส้นะครับ มีลูกโดดครับ พริกสดๆ นะครับ เผ็ดเป็นเผ็ดพี่น้อง มีกระเทียมด้วยนะครับ กระเทียมโทนบ่มี มีกระเทียมจีบครับพี่น้อง กระเทียมจีบก็อร่อยเด้อครับเด้อ มามามา ไปส่งงานมาครับพี่น้อง พากันแวะกินข้าว พามากับทีมงานครับ สีสันน่ากินบ่ครับ ข้าวขาหมูครับ ข้าวขาหมูเด้อครับเด้อ จัดไปครับ บ่อิ่มเติมได้ครับพี่น้อง ต่อได้ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับ ถ่ายหลายบ่ได้ คนหลายครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีต่อกัน ถ้าชมคลิปนี้จบแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เพื่อนๆ มามากินข้าวกัน ขอบพระคุณที่รับชมครับ
เดี๋ยวเป็นหัวปลา
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนำด้วยนะครับเด้อ
ฟังเสียงแกะ
ขอบพระคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ยอมปล่อยเลย
สวัสดีครับ